ต่อไปเป็นเมนูไหนครับ
ส่วนพี่เอกอย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นพี่เอกชอบแนวไหนครับจากมันไปจืดหรือจากจืดมามันครับ
อ๋อแนะนำเลยครับ
ถ้าแนะนำเหรอครับผมโอเค
Okay.
ตัวเบคอนเลยครับผมอันนี้ก็เป็นตัว signature ของร้านตัวหนึ่งเลยของร้านนะครับผม
อ่าอันนี้ให้ดูก่อนนะครับเบคอนของทางร้านนะครับ เบคอนก็สวยนะครับ
เบคอนนี่ผมแนะนำว่ามันเป็นเนื้อมันซึ่งเวลาโดนไฟเนี่ยมันจะทำให้มันของมันลงไปที่ไฟง่ายให้อยู่แบบริมๆหน่อยเพราะเวลาน้ำมันมันลงไปโดนถ่านเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเกิดไฟไหม้ขึ้นมาครับ
ไม่ทราบว่าคุณบูลจะมีกลยุทธ์ในการทำการตลาดของร้านเนี่ยยังไงบ้างครับเผื่อจะแชร์ให้คนที่อยากจะทำธุรกิจแบบเนี้ยได้ได้ได้รู้บ้าง
ได้ครับ คือจริงๆกลยุทธ์เนี่ยผมก็พูดตรงๆว่าพอมาเริ่มทำร้านอาหารเนี่ยเราก็ เป็นครั้งแรกอะเนาะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าคนไม่รู้ทิศทางเนี่ย ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์ครับ เชิญเพื่อนมา ให้มากินให้มาลอง และให้เขาช่วยลง
บอกต่อ
สื่อออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวออกไป
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอคนเริ่มรู้จักผมก็แนะนำว่าก็ลองใช้พวก สื่อออนไลน์อย่างเช่นพวก Facebook เอ่ย YouTube เอ่ยหรือไม่ก็
อืม
Instagram
อืม
แล้วก็ให้เขาช่วยกันแชร์กันออกไปครับ
คราวเนี้ยอยู่ที่รสชาติละ
ใช่ครับ
คนติดใจก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะกลับมา เพราะนี่เหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงราคาของเราสองเก้าเก้ากับสามเก้าเก้าเพราะหนึ่งคือเราไม่อยาก
ใช่ไหมครับ ครับ
ไปเป็นตลาดหมูกระทะที่ร้อยเก้าเก้า
อ่าอ่าฮะ
เพราะผมหรือว่ามูกะตะเองเนี่ยอยากจะเป็นร้านที่แบบว่าอยู่อยู่กลางๆบรรทัดฐานของร้านปิ้งย่างก็คือ
ครับ
ไม่ต้องคือคุณมีเงินไม่ต้องมากกินได้ของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับถ้าเนื้อสวยขนาดนี้คุณบูลขายร้อยเก้าเก้าผมก็คงรู้สึกผิดเวลากินครับ
โอ้โห
<laughs> เนื้อสวยมาก
อากาศเย็นๆเนี่ยโอ้โหปิ้งกับเพื่อนลองคิดถึงบรรยากาศปิ้งกับเพื่อนกินไปเรื่อย
ใช่
แล้วจิบเบียร์ไปด้วยครับโอ้โห
ร้านเนี้ยนั่งแล้วจะชิลเย็นมากเพราะว่าเขามีพัดลมที่ทำการให้น้ำอ่ะมาหล่อเลี้ยงเย็นแล้วก็เอาไอเย็นเนี่ยพัดมาให้พวกเราคนที่นั่งกินก็จะรู้สึกนั่งชิลๆเย็นๆตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
ผมด้วยครับ
ได้เลยครับผม
ขอลองขอลองหน่อย
อ่าหมูเนี่ยมันค่อนข้างจะจืดกว่าเนื้อผมเลยแนะนำว่าควรจะจิ้ม ไม่ว่าเค็มหรือหวานก่อนแต่ส่วนตัวผมชอบเค็มครับผม
อันไหนครับ อ่า
ตัวฝั่งสีแดงเนี่ยครับผมโอเคครับครับผม
สีแดงนี่นะครับ
ครับต่อไปอันไหนดีครับ
อะไรดีเอ่ย
อ่าต่อไปผมแนะนำว่าควรจะเป็นคอหมูนะครับผม
คอหมูครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้คือสันคอหมูนะครับผม
นี่โอ้โหเนื้อสันคอหมูสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้คือสันคอหมูราดเทริยากิอันนี้ก็จะทำให้เนื้อหมูมันหวานขึ้นถ้าอย่างที่ผมแนะนำคือบางทีอาจจะลองกินดูก่อนไม่จิ้มมันอาจจะพอดีละแต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ ลองจิ้มแล้วแต่สไตล์เลยครับ
เราเราสามารถสั่งแบบไม่ไม่ราดเทริยากิเอามาโรยเกลือกับพริกไทยได้ไหมครับ
ได้เลยครับในเมนูจะบอกว่าราดหรือไม่ราดด้วยครับผม
อืม
โอเค ครับ
เหมือนกันครับผม เวลาลงแรกๆเนี่ยควรจะขี้ให้มันออกแล้วก็ ค่อยๆดีดขึ้นมาครับ เพราะมันจะไม่ติด
อืม ในขณะที่ย่างผมขอถามคุณบูลนิดนึงว่าเออถ้าสมมติคนดูรายการนี้แล้วแบบอยากจะไปให้ขยายไปสาขาอื่นบ้างคุณบูลมีแผนไหมครับ
ถ้าอนาคตถ้าเราขายดีเนี่ยผมก็อยากจะขายแฟรนไชส์ด้วยครับผม แต่เนื่องจากเราก็เพิ่งเปิดมาแค่หกเดือนเนี่ย
Okay.
ครับ
เรายังไม่มีตลาดที่ชัดเจนเท่าไหร่ตอนนี้ เราเลยต้องค่อยๆปั้น อาจจะใช้เวลาสักปีหนึ่งแล้วพอตลาดเริ่มลงตัวปุ๊บแล้วเรารู้เรื่องปัญหาอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถสื่อให้คนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์ว่าต้องทำยังไงต่อเนี่ย
อืม
เราก็สนใจที่จะเปิดแฟรนไชส์เหมือนกันครับ
ก็คือแสดงว่ามีแผนที่กำลังจะพัฒนาเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยแล้วถ้าสมมติมีคนสนใจเลยพร้อมที่จะเปิดรับไหมครับ
คือถ้าคุณมาลองมาชิมแล้วแล้วคุณชอบ แล้วคุณคิดว่าแถวบ้านหรือว่าเขตที่คุณอยู่เนี่ยน่าสนใจ ก็ลองมาคุยได้นะครับผมเดี๋ยวผมเอา
Okay.
ตัวนี้
สันนอกไปลงไปด้วยกันนะเพราะว่าหมูค่อนข้างจะใช้เวลานานครับผม
นอกครับ โอเคครับสันนอกครับ
สันนอกนี่ก็คือเป็นหมูเนื้อเต็มๆหรือเนื้อแดงเต็มๆนะครับผม
ครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะจืดสุด อันนี้ผมแนะนำว่าควรจะมีพริกไทยหน่อยๆเหมือนกับเนื้อครับผมเพื่อจะเพิ่มรสชาติมันหน่อย
อ่า
ครับ
A few moments later.
คอหมูใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ คอหมู
อือหือ
อ่าจิ้มขอจิ้มน้ำจิ้มเนื้อหน่อยนะ
คอหมูนี่ก็เป็นอีกเมนูหมูที่เด็ดในร้านเหมือนกันครับผม
ว้าว
ครับผม
ยอดนิยมเลยครับ หมดหลายอาทิตย์หนึ่งนี่หลายกิโลเลยนะครับ
ดูสายตาผมได้ครับเป็นประกายเลยครับจ้องปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยครับ นะครับ
อ่า ต่อไปก็จะเป็น
เนื้อสันนอก
สันนอกนะครับอันนี้จะเนื้อล้วนๆเลยนะครับผม
ใช่ไหมครับ อือหือ อืม
เหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการไขมันน้อย
อืมครับ เนื้อสวยจริงๆนะผมผม
หอมหอมหอมด้วยหอม
ผมขอพูดคำนี้หลายรอบจริงๆที่ร้านนี้เนื้อสวยจริงๆนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์แล้วนะครับผมสำหรับหมูนะครับที่ทุกคนมาแล้วต้องกินก็คือคอหมูนะครับผมโอ
อืม
คอหมูครับ
โทโร่นะครับผม อันนี้จะเป็นสุดยอดแห่งความมันแต่ว่าหวานชุ่มฉ่ำอร่อย
คือคอหมูใช่ไหมครับ
คอหมูเลยครับผมอันนี้คือไฮไลท์ของร้านเลยครับ ถ้าเป็นหมูครับผม
ครับ ได้ครับเห็นไหมครับว่าผมย่างไว้สองชิ้นครับ
ใช่ถูกต้องเลยครับผม
เพราะอันนี้ผมจะขอด้วยครับ
<laughs>
อร่อยด้วยสนุกด้วย
ใช่เลยครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ซูมไปที่พี่เอกได้เลยนะครับ ผมผมขอสัมปทานพ่วงเฉยๆเพราะดูน่ากินมาก
ใช่ครับ
อันนี้ขอจิ้มแบบน้ำซอส
โอ้ double shot เลย
ลองดูครับลองดู
อืมอร่อยมาก
อร่อยครับ
หอม
ได้ได้มาก ได้มาก
โอเค ดีเลยครับ
สุดยอดมันได้มาก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบูลนะครับที่
ครับขอบคุณ
ครับ
ให้เกียรติ
ครับ
ผมขอบคุณมากครับผม
เรานะครับ ในการที่มาถ่ายรีวิวนะครับ
ครับ
ร้านอ่าบุฟเฟ่อิซากายะนะครับ ก็เชิญชวนคนมาลองทานกันนะครับ ก็ในส่วนของ Facebook หรือว่า YouTube ของเรานะครับ ก็ฝากกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะติดตามกันว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ร้านไหนกัน ส่วนวันนี้ขอเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเย
ครับผม เฮ้
้